สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อผิดผิด เกี่ยวกับคริสตจักร ความเชื่อผิดผิดเกี่ยวกับคริสตจักร มีทั้งหมด5ประการนะครับ ผมจะทยอยเพื่อที่จะให้พี่น้องได้มีโอกาสเข้าใจและสามารถที่จะให้รู้ว่า เราจะขับเคลื่อนคริสตจักรและทำให้คริสตจักรเติบโตได้อย่างไร ผมขอส่งความปรารถนาดีไปให้พี่น้องในทุกๆคริสตจักรนะครับที่ฟังเสียงศิษยาภิบาลนี้ พี่น้องครับสิ่งเดียว ที่คริสตจักรสนใจ คือจำนวนคนมาร่วมนมัสการพี่น้องว่าผิดไหมครับ สิ่งที่คริสตจักรให้ความสนใจก็คือจำนวนคนมานมัสการ นั่นคือความเชื่อผิดประการแรกครับ ความจริงก็คือว่า เราจะไม่ทำให้คริสตจักรเติบโตถ้านี่เป็นสิ่งเดียวที่เราสนใจ เพราะอะไรครับเพราะว่าการตั้งเป้าหมายจำนวนคนมานมัสการ นะครับ แล้วก็ จดจ่ออยู่กับจำนวนคนเหล่านั้น เพิ่มยอดทำยอด พี่น้องครับนั่นคือความเชื่อที่ผิดแล้ว การจดจ่อที่การรวบรวมคนที่พระเจ้านำมาให้เราอยู่ในคริสตจักรนั้น ดูเหมือนว่าเมื่อเราจดจ่อนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราก็พยายามโฆษณาเราพยายามประชาสัมพันธ์ให้คนมาร่วมนมัสการก็อาจจะนำคนเหล่านั้นมาร่วมได้ครั้งหนึ่งและก็ครั้งเดียว แต่เขาจะไม่กลับมาอีกเลยถ้าหากว่าคริสตจักรของเรานั้น จะให้สิ่งที่ดีเว้นไว้แต่อย่างนี้อย่างเดียวครับ นั่นหมายความว่าถ้ามาแล้วนะครับใช้วิธีการดึงการ ชักจูงการจูงใจการโฆษณาชวนเชื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆเขาจะไม่กลับมาอีกครับ ถ้าคริสตจักรเราไม่มีของดีๆจะให้เขา พี่น้องครับถ้าเราจะคงการเติบโตอย่างสม่ำเสมอในคริสตจักรนั้น เราต้องให้สิ่งที่คนอื่นหรือสังคมภายนอกไม่สามารถให้ได้ และคนที่มานั้นเขาไม่สามารถได้รับจากที่อื่น ฉะนั้นคริสตจักรของเรานะครับ ควรจะต้องเป็นคริสตจักรที่เทศนาข่าวประเสริฐของพระเจ้า และพูดในสิ่งที่เป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงชีวิตครับ พูดในแง่บวก พูดในสิ่งต่างที่พระเจ้าพระคัมภีร์สอน ถ้าสมาชิก ของเราตื่นเต้นกับสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำในคริสตจักรของเรา และเรามีการนมัสการที่ พี่น้องของเรานั้นพาเพื่อนมาได้โดยไม่ขายหน้าไม่อับอาย และเราตั้งใจ ที่จะสร้างสาวก ฝึกฝน และส่งคนที่เรานำมาเชื่อออกไป จำนวนคนมานมัสการพระเจ้า ก็จะ ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับเพราะว่ามันจะเติบโตได้ คนก็จะแห่กันมาที่คริสตจักรของเราครับ เราเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นทั่วโลกคริสตจักรใดก็ตาม ที่สามารถให้สิ่งที่คน ภายนอกไม่สามารถให้ได้คริสตจักรนั้นเติบโตแน่นอน และสิ่งที่สำคัญที่คริสตจักรให้ได้ ก็คือความรักและความอบอุ่นครับ พี่น้องครับ เราได้เฉลยไปแล้วนะครับว่าความรักความอบอุ่นในคริสตจักร การเอาใจใส่ในคริสตจักร ความจริงใจในคริสตจักรล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ สังคมภายนอกให้ไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อเราอยากจะให้คริสตจักรของเราเติบโต แน่นอนครับ เรา จะต้องไม่ใส่ใจเรื่องของการเพิ่มปริมาณ อย่าไป ตั้งเป้าจำนวนคนก่อนครับ แต่เราต้อง ทำให้คริสตจักรของเรานั้นมีความรักความอบอุ่นก่อน มีการห่วงใยการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันก่อน และเมื่อเราพร้อมพระเจ้าก็จะเทคนมาให้เราครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราจะต้องเติบโต เราต้องทำให้คริสตจักรมีความรักมีความอบอุ่น เราจะต้องทำให้สามัคคีธรรมของเราลึกซึ้งไม่ผิวเผิน การสร้างสาวกต้องชัดเจนแข็งแรง การนมัสการของเราก็จะต้องถวายเกียรติพระเจ้าจริงๆนำมาซึ่งความยำเกรงพระเจ้า เมื่อความยำเกรงพระเจ้า เกิดขึ้น แน่นอนครับการประจักษ์ถึงการทรงสถิตของพระเจ้าในคริสตจักรของเรานั้นก็มากขึ้น คนที่ไม่เชื่อเขามาถึงคริสตจักรเขาจะปะทะกับความบริสุทธิ์ เขาจะได้เห็นถึงความบาปของตัวเองและเขาจะยอมสารภาพบาปและพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทำงานในชีวิตของเขาคริสตจักรก็เติบโตครับ พี่น้องครับอย่าตั้งเป้า จำนวน มากกว่าการที่เราจะต้องตั้งเป้า สร้างคริสตจักรของเราให้อยู่ในความอบอุ่นและความรัก เพราะพระเยซูตรัสว่าเมื่อเขาทั้งหลาย ได้เห็นท่าน เห็นความรักของท่าน พวกเขาก็รู้ว่าท่านทั้งหลายเป็นสาวกของเราพระเยซูตรัสอย่างนั้น พี่น้องครับ พระคัมภีร์ได้บรรยายถึงการเติบโตของคริสตจักร ในสมัยแรกนั้นพวกเขาเสริมสร้างสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน นมัสการรับใช้ประกาศ แล้วพระคัมภีร์กิจการบทที่2ข้อ42ถึง17ข้อ17โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อ17นี้กล่าวว่าฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดให้คนทั้งหลายที่กำลังจะรอดนั้น มาเข้ากับพวกสาวกทุกวันทุกวัน พี่น้องครับทุกวันทุกวันนั่นครับคือการเติบโตของคริสตจักร พี่น้องครับจำนวนคนจะตามมาทีหลังครับ อย่าไปเน้นจำนวนคนก่อนนะครับ เน้นจำนวนคนเน้นวิธีการประชาสัมพันธ์ เน้นการ โฆษณาเน้นการดึงเน้นการจูงใจ ก่อนที่เราจะเน้นเรื่องของภายในต้องมีความรัก นั่นคือสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้ว ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราจะไม่ผิดพลาดอีก ขอให้เราทำข้างในของเราให้เข้มแข็ง มีคุณภาพแข็งแกร่ง แต่ไปด้วยความรักและความอบอุ่นครับและเมื่อถึงเวลานั้นพระเจ้าจะเทคน คนจะแห่มาที่คริสตจักรของเรา เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาได้พบกับความรักพบกับสิ่งที่คนอื่น ไม่สามารถให้เขาได้ครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระองค์ได้ทรงโปรดให้คริสตจักร ของข้าพระองค์ทั้งหลาย ซึ่งพระองค์ได้ทรงไถ่ไว้ ด้วยพระชนชีพขององค์พระเยซูคริสต์ พระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดช่วยเหลือข้าพระองค์ทั้งหลาย ในการที่จะพัฒนาคริสตจักรของพระองค์ ซึ่งพระองค์ได้ทรงตั้งไว้ ให้มีความรัก ให้มีความอบอุ่น ให้มีการความจริงใจ ให้มีการใส่ใจห่วงใยซึ่งกันและกัน ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้ข้าพหลายที่จะ ยกโทษให้อภัย และลดความขัดแย้ง เห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นมากกว่าประโยชน์ของตนเอง และให้เกียรติความคิดของคนอื่นมากกว่าความคิดของตัวเอง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้คนหลายที่จะแสวงจุดร่วม เพื่อที่เราจะรักซึ่งกันและกัน ได้ ขอขอบพระคุณพระองค์ ทั้งหลายอธิษฐานมอบข้าพงหลายไว้ให้เป็นผู้ที่พระเจ้าจะสร้างเพื่อที่ข้าพงหลายจะสร้างคริสตจักรของพระองค์ต่อไป อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
อยากให้เธอรู้จักความรักที่มาจากใจ อยู่แห่งไหนรักยังตามติดไป ลองเปิดใจเธอจะได้มองเห็นและได้เจอ ความหมาย ตั้งแต่ฉันรู้จักความรักของพระเยซู ได้เรียนรู้ฉันจึงได้เข้าใจ ความสุขจริงไม่ใช่สิ่งที่เห็นด้วยดวงตา แต่ต้องสัมผัส ด้วยใจ ความรักช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนทีละนิดให้ฉันเป็นคนใหม่ทุกวัน ความรักช่วยผูกเธอและฉัน ให้เรารักกัน ด้วยรักจากพระ ตั้งแต่ฉันรู้จักความรักของพระเยซู ได้เรียนรู้ฉันจึงได้เข้าใจ ความสุขจริงไม่ใช่สิ่งที่เห็นด้วยดวงตา แต่ต้องสัมผัส ด้วยใจ ความรักช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนทีละนิดให้ฉันเป็นคนใหม่ทุกวัน ความรักช่วยผูกเธอและฉัน ให้เรารักกัน ด้วยรักจากพระองค์ ความรักช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนทีละนิดให้ฉันเป็นคนใหม่ทุกวัน ความรักช่วยผูกเธอและฉัน ให้เรารักกัน ด้วยรักจากพระองค์